แล้วแต่เขาไงไม่รู้เหมือนกันไง
แต่แต่แอร์แอร์แอร์จี๊ดกว่าแอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เป๊ะเลยแต่ไฟฟ้าเนี่ยประมาณเก้าสิบ
เดี๋ยวด้วยคันขาวนี่ขึ้นไหวไหม
ไหว ผมว่าขับขึ้นไหวอย่างเงี้ย
ใช่ถ้าอย่างเงี้ยถ้าล้ออย่างงี้แล้วรถอย่างงี้นะไงกูก็ไปได้วะไอ้เหี้ย
อย่างเงี้ยไหว ไปได้ไปไหนได้หมดอย่างเงี้ย
เออ
อย่างนี้มันวิ่งกี่กิโลลิตรวะ
กี่กิโลลิตรเหรอ
ห้ากิโลลิตร
ไม่ถึงอ่ะสาม
ผมว่าไปงั้นเลยเอาร้อยนี้ก็ได้วะ เอาอะไรใหม่ไม่เอาอะไรเก่าดีกว่า
อะไรนี้ง่ายอะไรนี้จบเลยอะไรนี้ง่ายเลย อะไรนี้ง่ายเลยหมูเลยอะไรนี้ขนม
มันมันไม่ได้กดคันเร่งแค่นะมันปื๊ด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 ขึ้นนะ
โอ้โหโห
มันมันไม่ใช่กดคันเร่งปื๊ดนะมันปื๊ดปื๊ดปื๊ดนะ
อะไรนี้ขนมอะไรนี้ขนม
ถ้ารถไม่ไหวมันต้องปื๊ดยาวอะไรเหมือนพิจุลาสองล้อก็กูขึ้นนี่
ไม่อันนี้เขาถือว่าเขาเหลือแหมทางขนมขนาดนั้นนี่ห่าเอ้ยเขาจะปั่นทำไม
ไอเนี่ยหมาห้าตัวไปไหนวะ โน่นโน่นมานู่นแล้ว
นอนรอนอนรอ
ฮะนายมาที่รอ
ไม่ตรงนั้นตรงนั้นมีของกิน
อ๋อมันยอมยอมลุยเลย
มันไม่เออเออไม่ติดในคันดำแล้วตรงนั้นมีของกิน
แล้วไอ้แท่นเหลืองๆนี่เขาไว้ ทำอะไร
โอ้ยโดดพี่
ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าเธอน่าจะไว้โดดอ่ะ
โดดมันชันไปโดดมันชันไป
เขาบอกว่ามันจะมีอันรับมีมีที่รับอีกอ่ะ
ไม่ที่รับอย่างเช่นโดดขึ้นเนินนู้นไงเขาก็ตั้งตรงนี้แล้วโดดขึ้นเนินนู้นได้อย่างเงี้ยเป็นต้น
อืม
รถไต่เขาเหรอ
ก็รถวิบากอย่างเราเนี่ยแหละแล้วขึ้นนี่แล้วก็กระโดดขึ้นเนินไงก็เอาไอ้เนี้ยย้ายไปตั้งใกล้ๆเนินนู้นนะครับแล้วก็ส่งไปถึงเนินนู้นไง
แต่แต่แต่ผมเห็นมันไม่เคยย้ายไปไหนเลยนะ
ก็มันไม่ได้ใช้ตอนนี้สภาพนี้จะไปผีอะไรเราจะวิ่งอะไรล่ะ
อืม
ไม่ไม่น่าจะเป็นแนวไอ้เนี่ยรถไอ้รถรถรถแบบรถไต่เขามันกระโดดงอกแงกงอกแงกก็ขึ้นแล้วมันก็มีถังรับอยู่ข้างล่าง
ใช่แต่ยังไงแต่ยังไงมันก็ต้องรับทุกบนอย่างนั้น
ไม่ถ้ามันถ้าเป็นรถไต่เขามันก็ลุยมันนี่มาแล้วมันมีถังรับมันอาจจะเอาถังเรืออะไรมารับ
ไม่เท่าที่ผมเห็นเนินเนี่ยมีเนินเดียวคือเนินนั้น
ไม่ถ้าเป็นรถไต่เขาอ่ะมันก็ลุยหินมาเนี่ย
ตัวนี้ใช่ตัวลุงโกเฮ้ย ไม่ใช่
อ่า
ปองแปงแปงแล้วมันก็มีอะไรมารับอยู่ตรง
ไม่ใช่ไม่ใช่เลย
ใหม่กว่าใช่ไหม
โน้น
เก่า
แรมอย่างนั้นใช้ไม่ได้แรมงั้นมีประโยชน์ถ้าหินน่ะใช่หินน่ะมีประโยชน์กับเขาจริงแต่แรมนั้นไม่ใช่แรมนั้นต้องไปรับเนินรับรับเนินนั้นน่ะเห็นเนินเดียว
แปดช่องจะเก่า เห็นหน้ากระจังป่ะมีแปดช่องเห็นป่ะ ถ้าสิบสองสิบสองอะใหม่
อ๋อนี่เก่ากว่าลุงโกอีกอ่ะ
อืม ใช่ตัวเมื่อกี้ตัวใหม่
แต่เขาวางคานแล้วใช่ไหม
โอ้นี่เขาไม่เหลือ
ไม่ไม่ชูตกลงยังไงเนี่ยได้ลายเนี่ยผมรอตั้งนานแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
นี่ไงไหลนี่ไง
เนี่ยยังไม่ได้ลายอยู่ ลายไหน
นี่
ไปกับรถ
ไล่กับรถ แค่นี้เขาก็นั่นแล้ว
ออกมาแรงแล้วโอ้โหออกมากะว่าโอ้โหงานเนี้ยกูทุกเนินเลยเดี๋ยวให้ดูมึงพี่ติ่ง
กูสาประคองแล้วประคองแล้วเอาไปตก
พี่ติ่งเดี๋ยวเออเดี๋ยวดูนะพี่ติ่งนะถ้าเกิดเขาแรงอย่างเงี้ยเดี๋ยวดูนะทุกเนิน
นี่ดูดูแม่งเนี่ยแค่กระตุกกระตุกนิดเดียวแม่งไปปุ๊บปุ๊บเลย
เออ ซอ ยังไงเนี่ยออกซะแรงเลยแล้วมาอยู่แค่นี้ยังไงเนี่ยซอ ไม่ล็อกเหี้ยเขาล็อกแค่หน้า
ทำไมล้อหลังมันมันหยุดไปล้อหรอเมื่อกี้
เขาล็อกแค่หน้าเขาล็อกแค่หน้า
เออล็อกหน้า ดิมล็อกแค่หน้าคู่หน้า
เรียบร้อย เรียบร้อย
มันใช่มันมีดูบอลล็อกอยู่อ่ะ
โหน่าจะยาวไปนู่นเลยนะ ลากไปไหนอะเนี่ย น่าจะออกถนน
ลากให้รอดนะลากให้รอด
น่าจะออกถนน
เฮ้ยแค่แค่สองล้อหน้าหลุดแล้วอ่ะ
ดูเหมือนล้อหลังมันลื่นไปเลยอ่ะมันไม่ได้ขับเลยอ่ะ
นี่
ที่มันลากไปเลย
มันไม่ได้ขับเลยเนี่ย
เนี่ย
เออไม่ได้ส่งช่วยเลย
ขับเลยนะไม่
เออ
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้
หลังไม่เป็นเลยอ่ะ
ไอ้ห่าแล้วก็ขับเอาล้อขวางไว้เลย
คน
เออไม่ได้
นะไอ้ห่า
พี่ชูผมบอกตรงนะถ้าพี่ชูเนี่ยใจถึงเนี่ยเลี้ยวขวาไปปุ๊บเลี้ยวซ้ายเข้าปุ๊บเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย
ขับอ่ะ อ๋อขึ้นเนินที่เลย
ผมกะเลยนะผมลงนี้เลยผมว่ายน้ำกลับเลย
เออ
ว่ายน้ำกลับเลยไม่สนใจหรอกไม่รอดอยู่แล้วอ่ะยังก็ไม่รอดอ่ะ
โน้ตถ่ายถ่ายรูปไปดิโหไม่ถ่ายรูป
อ่าถ่ายเยอะแล้วอ่าถ่ายอีกถ่ายอีกอ่าโอเค
ผมว่าก่อนที่มาจอดมาจอดดูไอ้ขาวๆคันเดียวเลยวะเนี่ย
เออพวกข้างบนบน
ไม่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 เขามีหัวหน้าทีมหัวหน้าทีมคือไอ้พวกที่บอกไงที่ที่มี diff lock กันอ่ะเป็นหัวหน้าทีมเป็นลักษณะที่ว่าเออคอยช่วยเหลืออะไรพวกนี้ก็ฝึกไปอยากไปเดินไหนก็ไปแล้วกูไปช่วยเอาเออประมาณนั้นเขาบอกเลยอย่างเงี้ยการันตีเลยเขาบอกเลยคุณกล้าเลยไปไหนก็ได้
เขาอ่านอ่านให้
ไม่อ่านกูไม่ติดเดี๋ยวกูดึงให้
อ๋อ
เนี่ยคันนี้เครื่องเดิมเนี่ยคันนี้ คันนี้เครื่อง